มาปิดท้ายกันที่ทองคำนะครับ ขออนุญาตลบ แนวเดิมที่วิเคราะห์ไว้จากเมื่อคืนก่อนนะฮะ วันนี้เปิดตลาดมา เปิดแก็ปมาค่อนข้างไกลนะครับโดดขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะฮะอันเนื่องมาจากข่าวที่ กลุ่มประเทศ จี เซเว่น นะครับ ได้มีการคว่ำบาตรทองคำจากรัสเซียนะซึ่งรัสเซียก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตทองคำ ที่อยู่อันดับต้นๆนะครับ ส่งผลให้ ราคาทองคำนี่มีการผันผวนนะครับพุ่งขึ้นไป เปิดตลาดบริเวณ ด้านบนนี้เลยนะฮะ หนึ่งแปดสามแปดเลยทีเดียวนะครับจากที่เมื่อวันศุกร์อยู่ที่หนึ่งแปดสองหกนะครับ เปิดแกลบมาแล้วร่วงลงมาที่แม่น้ำแล้วแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปแล้วด้วยตอนนี้ยืนอยู่เหนือเส้นเหลืองเนี่ยยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันก่อนครับวันนี้ average point อยู่ที่ หนึ่งแปดสองห้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งแปดสามสามจุดสามเจ็ด หนึ่งแปดสี่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งแปดสี่แปดจุดสามหนึ่ง ตามลำดับนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งแปดจุดสี่สาม หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งสาม และ หนึ่งแปดศูนย์สามจุดสี่เก้า แน่นอนครับราคาวันนี้นอกจากเปิดเหนือ average point แล้วเนี่ยเปิดเหนือ resistance หนึ่งด้วยนะครับ เบื้องต้นนะฮะถ้าเขาสามารถยืนอยู่เหนือ average point อ่าขออภัยสามารถยืนอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้แบบนี้เนี่ยนะครับตัว trend line ก็ตีขึ้นด้วยแบบนี้ ถ้ายืนแบบนี้ได้มีโอกาสขึ้นต่อ นะครับ เบื้องต้นนะฮะต้องรอดูว่าเรื่องของ fundamental ในเรื่องของข่าวสารในเรื่องของ ประเทศ จี เซเว่น อะไรพวกนี้จะไปส่งผลอย่างไรกับทองคำจะส่งผลต่อเนื่องไหมหรือว่าส่งผลแค่ ช่วงเวลาที่ มีข่าวออกมาแบบนั้นแค่นั้นหรือเปล่านะฮะรอดูกันอีกทีนึงนะครับถ้าส่งผลต่อเนื่องเนี่ยมีโอกาสที่ราคาทองจะขึ้นได้นะครับก็มาสอดคล้องกับตัวเทคนิคอลที่ราคายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้นั่นเองนะครับ ก็ยังมีโอกาสในการขึ้นอยู่นะฮะแต่ผมลองดูขยับมาดูให้ที่ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ราคาเขายังอยู่ในแม่น้ำถึงจะมีการเปิด gap ก็จริงแต่ยังอยู่ในแม่น้ำของ time frame สี่ชั่วโมงอยู่นะฮะ อันนี้ก็ยังต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็ตัว Sto ของ time frame สี่ชั่วโมงเองตอนนี้ยังไม่ได้ overbought ก็จริงนะฮะแต่ทำท่าเหมือนจะหักลงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมาก็ยังมีอยู่นะครับ เบื้องต้นขยับมาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แปลว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้า buy แล้วนะครับ โอกาสย่อยังมีอยู่นะ ก็อาจจะมีการย่อลงมาที่แม่น้ำหรือบริเวณขอบเทรนของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ Stop loss หากมีการข้ามฝั่งแม่น้ำลงมาหรือหลุดใต้ average point นะครับระยะค่อนข้างไกลนะคำนวณเผื่อนิดนึงด้วยนะครับ Stop loss หนึ่งแปดสองสาม นะครับการที่ ราคาเขามีการหลุด อขออภัยนะถ้ามีการทะลุ แม่น้ำทะลุเส้นเหลืองขึ้นไปได้เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าที่มองเป็นขาลงใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเริ่มที่จะ ไม่สวยงามแล้วนะครับ ก็มองได้ประมาณนี้นะฮะสำหรับทองคำ เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสำหรับเช้านี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ